โล ทำอะไรกันอยู่หรอ
ฮัลโหล นี่จะอีกนานปะจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณแม่ น่ารำคาญ
อรุณสวัสดิ์ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อ ก็กำลังวาง storyboard ของลูกค้าใหม่อยู่อะค่ะ
แบรนด์อะไรเหรอคะ
ข้าวต้มมัดแม่กิม
ข้าวต้มมัดแม่กิมด็อก
No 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 ดูปากนะคะข้าวต้มมัดแม่กิม
แม่กิมด็อก
ไม่ใช่แม่กิม
ก่อนจะไปไกลกว่านี้นะครับ มาต้อนรับนะครับ AE น้องใหม่ของเรานะครับ น้องแยมส้มครับ
สวัสดีค่ะ ยามส้มเอกค่ะ
พอ พี่อยากจะบอกตรงนี้นิดนึงพอดีที่เห็นตรงนี้เราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าแบรนด์นะครับหรือโลโก้ของเราเนี่ยเราเอาไปไว้บนวิดีโอของเราเนี่ยได้แค่ไหนถ้าวิดีโอเนี้ยอยู่ในแบรนด์ channel ของเราเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันคือตัวตนของเราตัวตนของแบรนด์แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเอาโลโก้แบบนี้ไปไว้ในช่องของยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์นะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเราต้องรู้กฎระเบียบต่างๆว่า YouTube อนุญาตให้เราใช้แบบไหนบ้างและไม่อนุญาตให้เราใช้แบบไหนบ้าง เพราะ YouTube เองนะครับก็ทำธุรกิจโฆษณา ถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างที่จะไปตัดว่าเขาไม่ได้รายได้จากค่าโฆษณาแล้วเนี่ยเขาน่าจะไม่ happy
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราลงคลิปเดียวกันหลายๆช่องเพื่อให้คนเห็นเยอะๆล่ะครับ
เป็นแนวคิดที่ดีนะครับผม แต่ว่าถ้าเราเอาคลิปเดียวกันไปลงหลาย ๆ ช่อง สิ่งที่ YouTube จะมองทันทีก็คือ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี นี่ก๊อปปี้กันมาหรือเปล่า แล้วใครคือต้นฉบับ ปัญหาจะเกิดขึ้นกับช่องแต่ละช่องที่เราไปลงโฆษณา หรือถ้า YouTube มองว่าตัวซ้ำเนี่ยมันคือ TVC อันนี้โดนข้อหา Burn in Ad YouTube ไม่อนุญาตนะครับให้ใครก็ตามเอา TVC ไปลงในช่องของ YouTuber
แล้วถ้าใช้ภาพประกอบที่มาจากเน็ตอย่างเงี้ยล่ะครับ อย่างนี้มันจะผิดกฎ YouTube หรือเปล่าอะครับ
ถ้าเป็นเรื่องภาพนะครับ ส่วนใหญ่ที่เอามาจาก Stock Photo นะครับ รูปภาพทั่วๆไปจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นรูปบุคคลสาธารณะ อันนี้เนี่ยทางเจ้าของเขามีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตให้เราใช้ได้ แล้วเราอาจจะใช้โดยที่เขาไม่รู้มาก่อน แต่วันหนึ่งที่เขาเห็นปุ๊บจะเกิดปัญหาทันทีนะครับ อันนี้ควรจะหลีกเลี่ยง หรือถ้าเราเอามาจาก Stock Photo จะสต็อกฟรีหรือไม่ฟรีก็ตามรูปเดียวกันกับเรา อาจจะมีคนอื่นนำไปใช้ แล้วถ้าคนที่นำไปใช้หนึ่งในนั้นเปิด Content ID จะเริ่มเกิดปัญหาแล้ว ดังนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มบน YouTube เนี่ยอยากที่จะให้เรานะครับพยายามสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเองเป็น Original Content ของเราเองจะปลอดภัยที่สุดครับ
แล้วเรื่องเพลงล่ะคะ
เรื่องเพลงก็เหมือนกันนะครับยูทูบเบอร์ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะเข้าใจอะไรผิดๆแต่ละประเทศนะครับไม่เหมือนกันอย่างในเมืองไทยเองไม่มีกฎหมายตัวไหนรองรับในการที่นำลิขสิทธิ์เพลงของคนอื่นมาใช้เลยต่อให้ใช้แค่3วินาทีระบบอาจจะตรวจจับไม่เจอแต่ถ้าเจ้าของมาเห็นเมื่อไหร่ก็ตามเขาสามารถที่จะมาบอกว่าเพลงนี้เป็นของฉันฉันจะเอารายได้ทุกอย่างหรือฉันจะไม่เลือกให้ใช้ฉันจะเอาวิดีโอลงครับยิ่งถ้าเราทำการตลาดบนวิดีโอนั้นๆแล้วอยู่ๆวิดีโอนั้นถูกปิดลงไปจะเกิดปัญหาใหญ่เลยกับลูกค้าของเราดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพโลโก้ TVC หรือแม้แต่เพลงนะครับเราต้องศึกษาดีๆก่อนที่จะนำมาใช้นะครับ
ได้เลยค่ะมิสเตอร์วี หนูจะศึกษากฎ YouTube อย่างดีที่สุดเลยค่ะ ปรบมือสิคะทุกคนปรบมือสิคะ